สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาแซ่บๆยาวไปยาวไปนะคะ วันนี้ก็มีลุงคริสมาจอยด้วยนะคะป้าเพรชชี่ก็มาด้วยตำหอยนะคะ เผ็ดสะเด็ดเลยนะคะ ดูแค่สีสันก็รู้นะคะ ว่าอลังการงานสร้างเวอร์ขนาดไหนนะคะ ดูค่ะ ดูแล้วก็ลุงคริสก็มีผัดซีอิ๊วนะคะ ก็มากินเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็ไก่ ก็โอเค เดี๋ยวเราสองคนต้องขออนุญาตกินก่อนนะ <laughs> มากินด้วยกันค่ะ ต้องกินค่ะ แค่ชิมเราเอาไม่อยู่ นี่มีขนมจีนด้วยโอ้โห
All right. Oh,
ตรงนี้นะคะเขา เรียก
I need Sean.
อ๋อ คิดลืมมาช้อนมา วินัว อุ้ยสีสัน อันนี้ร้านส้มตำ กกขามอะไรนะ กกขามควายใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้โหแบบสีสันเขาตำหอยนานะคะเนี่ยหอยนาค่ะ เขาเอาหอยนาไปต้มแล้วก็ คล้ายๆกับว่า หอยนานะคะต้มแล้วก็มาแกะเอาแต่ อันนั้นไปก็เอาตรงช่วงดินอะไรออกเลยมาตำกับส้มตำค่ะ สุดยอดอลังการงานสร้างมากเลยนะคะเผ็ดมาก สีสันแบบว่าโอ้โหรสชาติเดียวกับที่ป้าตำเลยนะ
Mm.
เป็นไงลุงคิด
Wow.
นี่
Very good.
ส้มตำ คือพื้นที่มันน้อยค่ะมัน อึดอัดยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนแบบเหมือนไปญี่ปุ่นอยู่ remember ญี่ปุ่นน่ะ ห้องที่เราไปเช่านะแบบโอ้โหแบบเล็กมากแล้วไปช่วงนั้นนะญี่ปุ่นแบบคนนิยมไปเที่ยวค่ะช่วงที่เราไปเที่ยวกันอ่ะ ก็มีไก่ย่างไก่ทอดนะคะลุงคริสก็มีไก่ทอด ด้วย
Mm.
วางตรงนี้ไปเลย
Why you put everything in my plate?
ไม่มันจะได้ไม่ขวางไง มันจะได้แบบว่าarea จะได้เคลียร์ไง
Okay.
อันนี้คือไก่ไข่นะคะที่อุบลเนี่ยเขาจะมีเยอะมาก
Wow.
เขาเรียกไข่ทรงเครื่อง
Mm. That's good.
นี่ค่ะเขาจะมีรูเจาะอะไรอย่างเงี้ยนะ ไข่ทรงเครื่องย่างปิ้ง เราจะปรุงรสแล้วนะคะก็จะมี อันนี้เป็นของที่นี่เขานิยมกันมากเลยนะคะที่อุบล ไข่ทรงเครื่อง เขาจะปรุงรสเรียบร้อยแล้ว นี่จะเป็นแบบนี้ <laughs> ก้มก้มดม ก้มดมดมขาลุงคริส
Enjoy.
ไข่ทรงเครื่อง
Mm. Mm.
เอาอีกได้อยู่วันหมอ
Mm, no, fine. Mm, good.
โซดาก็ตรงนี้ค่ะเห็นแวบๆไหม
Mm. Good. Very good chicken. Mm.
ใช่ไหม
Mm.
You miss Chiang Mai?
ลุงกี้ถามว่าคิดถึงเชียงใหม่ไหมยูคิดถึงไหม
Not a lot, no.
ใช่ก็คิดถึงนะคะ
You?
ก็คิดถึงอยู่
You do?
Yeah.
Yeah, really?
คิดถึงเพราะว่าบางครั้งแบบว่ามัน ห้องป้าคิดถึงห้องครัวแล้วก็ คิดถึงโต๊ะอาหาร อันนี้มันอึดอัดค่ะ When we come back
Mm-hmm.
หอยนา What you miss?
In Chiang Mai. I miss khao soi only.
อืม
<laughs> Thinking in food only, yeah.
อือฮึ
Mm. Mm. Miss my pearls.
อืม
Miss the garden around the house.
อืม คิดถึงสวนคิดถึงเพื่อน Plan we จะ come back when?
Nobody can know.
อืม
Because we want to stay when they make the house inside
อืม
and outside too. But when they start inside,
อือฮึ
we have to stay there and observe them.
ใช่ค่ะ เวลาเขา ช่วงที่เขาตกแต่งภายในนะคะ พวกรายละเอียดพวกนี้นะคะมันสำคัญ ก็อย่างที่ป้าพูดในคลิป บ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ที่ว่า บ้านเราไม่ได้จะสร้างกันชีวิตคนคนหนึ่งอย่างเก่งก็บ้านหลังหนึ่งสองหลังอย่างเงี้ยค่ะไม่เกินนี้ เราก็อยากให้มันออกมาตามที่เราต้องการ เลยไม่รู้ว่าจะกลับ ไปเชียงใหม่ ตอนไหน
What you คิดถึง
แต่ก็ว่าตอนนี้ควันเต็มเลยไม่คิดถึง Smoke a lot I not miss now เขาบอกว่ามีไฟเกิดไฟขึ้นที่ เขาตรงแม่ออนค่ะใกล้ๆบ้านที่ป้าพิซี่อยู่เลยนะ ไฟไหม้ ไม่รู้ดับหรือยัง
Ask Soda what she miss.
ทิ้งโซดาอะไรเฮีย เมื่อกี้ถามว่าคิดว่าโซดาคิดถึงไหม โซดาน่าจะชอบที่นี่ In the morning she have area มันมีทุ่งนาตรงนี้ค่ะ ใกล้ๆหมู่บ้านเนี่ย โซดาชอบมาก เหมือนนางเป็นอิสระค่ะวิ่ง
She just loves to stay with us. She don't care where.
ใช่โซดาหมานะคะ เขาอยู่ที่ไหนก็ได้ขอให้อยู่กับ เจ้าของเขาอยู่กับนายเขา เขา happy
Mm.
You meet a lot เชียงใหม่
No.
ตอนนี้ I not meet เพราะว่าป้าเป็นภูมิแพ้อากาศนะคะ มาอยู่นี่ป้าไม่ได้กินยาแก้แพ้เลย ไม่กินเลย ซื้อมาตั้งหลายแผง กลัว เพราะที่เชียงใหม่ป้ากินเกือบทุกวัน ไม่งั้นนอนไม่ได้จมูกมันตัน แต่ตรงนี้ที่นี่ I ไม่ eat energy เพียวเลยเนาะ ไม่กินเลยค่ะ นอนหลับโล่ง เปิดแอร์ได้ ที่เชียงใหม่ป้าเปิดแอร์นอนไม่ได้นะคะ ที่นี่ได้ ร่างกายป้าดูเหมือนดีขึ้นนะคะ อร่อยไหม
Mm-hmm. Mm. Very good.
นี่ค่ะ จะให้ดูป้าเพชซี่ได้โต๊ะทำงานแล้วนะคะ สั่งมาจาก อินเด็กค่ะ คือตอนแรกอะป้านั่งแต่โซฟา ทีนี้เวลาเรานั่งค่ะ มันกดแบบว่า มันกดแล้วมันทำให้เหมือนแบบว่า เหมือนเวลากินข้าวเสร็จแล้วเราไปนั่งตรงโซฟาทำงาน มันไม่สะดวก ก็เลยต้องตัดสินใจสั่งมาค่ะ เขามาส่งไปละ เมื่อวานตอนเย็น โซดามานี่ลูก โซดามานี่ มามามา พอดีนี่นะคะ อินเด็กเขามาส่งนะคะ ที่เราสั่งของไปนะคะ พอดีเขากลัวโซดา <laughs> ไม่กล้าเข้ามาข้างในนะคะ โอเค ไปโซดา เข้าห้องก่อนลูก ไปห้องป๊าป๊าก่อน ไป take her inside ค่ะก็ตอนนี้นะคะ ก็นี่ค่ะโต๊ะทำงานว่าเบสซี่นะคะ ก็เสร็จแล้วคือเก้าอี้ตัวนี้เขาแถมมากับโต๊ะนะคะ ป้าซื้อมาจากอินเด็กนะคะเนี่ยตัวเล็กเนี่ยค่ะเขาแถมมา แต่ทีเนี้ยอีสองตัวนั้นนะคะ คือเหมือนกับป้าไม่ค่อยชอบผนังพิงตรงนี้มันสั้นไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาไปใช้บ้านนู้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้อง ก็เลยสั่งเอาแบบยาวมาแล้วก็สำหรับโต๊ะของลุงคริสเล่นเกมเหมือนเดิมนะคะ ส่วนป้าเพชซี่นี่ก็ต้องมีโต๊ะทำงานนะคะ ไม่งั้นมันไม่สะดวกค่ะ เพราะว่าตอนนี้มันกองเต็ม โซฟาเลยค่ะ คือบ้านเราเคยอยู่บ้าน2ชั้นเนาะ พอมาอยู่ตรงนี้มันก็เลยลำบากนิดนึงนะคะ ก็เลยกองอะไรเต็มไปหมดเลย ก็นั่นแหละค่ะเขาก็เอามาส่งแล้ว เมื่อวานก็ให้เขาตั้งมุมนี้เลย
Ah, Yael, our niece. She want to know what you eat in the farm.
อืม แมลงอะนะ
She thinks it's ant.
อ๋อ หลานลุงคิดค่ะหลานสาวลุงคิด How age her นะ
She is about 8 or 9.
8-9 ปีนะคะ 8-9 ขวบ คลิปที่ว่า <laughs> เจ้าหญิงคางคกอะค่ะ กินแมลงโชว์ฝรั่ง นี่หลานสาวลุงคิดเขาเห็นดูคลิป เขาก็เลยถาม บอกว่าออนเพชรสิ ป้าก็คือป้าเนาะเป็นออน กินอะไรก็กินมดเหรอ
She think ant,
อือฮึ
but my mother is not sure.
อือฮึ Really them want me or
Yeah, they want.
โอ้ตายแล้ว ฉันยิ่งเป็นเพี้ยนอยู่ ตายแล้วครอบครัวลองคิดดู ตายระบาดนี่สัน <laughs> ชาย อายเลยค่ะ ตายละทั้งลุงทั้งหลานทั้งแม่ลุงคิด ทั้งน้องชายลุงคิดทั้งโอ ตายแล้ว อร่อย ขนมจีนสดนะเนี่ย ไม่ค่อยเป็นเส้นเท่าไหร่ มันจะไม่เหมือนขนมจีนแห้งนะคะจะเป็นเส้น แล้วก็บ่นว่าชีไดเรีย <coughs> หอยนา มันจะกึดกึดกึด แกงใส่ หน่อไม้ น่าจะอร่อย ใบยะนางข้นๆ อร่อย
Not spicy?
กินกับขนมจีนไง
Mm.
So plan ลุงคิด want to come back เชียงใหม่ when Oh,
Oh, I cannot.
no plan now.
I cannot say. Really, I cannot say. I don't know.
พี่บอกไม่รู้นะคะ เราต้องมาโฟกัสบ้านเรานะคะ
Mm.
ตอนนี้น้องแทนกับแอนดูเพื่อนลุงคริสอะค่ะ เพื่อนเราอะเขาก็กลับอีสานเหมือนกัน โกโคราช
Yeah.
ไปโคราชเหมือนกันค่ะ ตอนแรกเราก็ฝากกุญแจเขาให้เขาไป รดน้ำต้นไม้ให้ ตอนนี้เขาก็เอาไปให้กับพ่อตัวเล็กแล้วค่ะ เพื่อนเพื่อนเราอีกคนนึงอะ พ่อของ เด็กตัวน้อยผู้หญิงอะค่ะที่เคยมาทำเข้าคลิปกับเรา
They don't want to stay in Silent Hill.
อือฮึ เขาบอกควันควันเยอะมาก เขาอยู่ไม่ได้ บอกควันแบบ ที่เชียงใหม่เพราะว่าตอนนี้ควันเยอะ อืม อร่อยไหม ไม่หวานใช่ไหม
Very much. But no, no.
เมื่อกี้บอก ชอบชอบเจ้านี้ให้จำเจ้านี้ไว้
Very much. I'd say กลมกล่อม
กลมกล่อมใช่ไหม
Mm-hmm.
Harmonic
Yeah, very much.
เขาบอกว่ากลมกล่อมมาก ไม่หวานไม่ เค็มเวอร์
Mm.
เอาไข่ ปรุงรสอีกไหม
Oh, thank you.
อันนี้เขาเรียกไข่ปรุงรสย่างหรือว่าปิ้ง หอยให้เยอะมากหอยนา อันนี้เบลเลอร์เลย หอยเขาจะเรียกเป็นหัวนะคะ Finish ไหมหมดไหม
Yeah. And you? You too?
อือฮึ
Oh.
หมดแต่ว่าต้องใช้เวลา อุ้ยเผ็ดค่ะ พริกแถวนี้ไม่ต้องห่วง
You not like peanut in the somtam?
อืม มันก็ชอบเท่าไหร่
No?
เวลาป้าตำป้ามันก็ชอบใส่ถั่ว You like?
In somtam?
อือฮึ
Yeah, I love.
ลุงคิดชอบใส่ถั่วในตำไทย
I like peanut a lot. It's pad Thai I love.
ไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะคะ
Peanut.
ถั่วป่น ลุงคิดเป็นคนชอบถั่วป่น
Peanut.
อือฮึ ไม่ใช่ลองปีนัทนะ ไม่ใช่ถั่วฝักยาว ยึด
Oh, this no, no, no. This I don't like. Talk about peanut. But in this sometimes they not put peanut, yeah.
อืมฮึเผ็ดไม่เผ็ดอยู่ลูก ถ้าเหงื่อออกจมูกแล้วคือเผ็ดนะคะป้าเพชชี่ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าสะเด็ดมาก แต่สะเด็ด <laughs> อุ้ยสะใจว่ะ อุ้ยแดงจริง แดงมาก แซ่บมาก หายง่วงเลยนะคะเนี่ย สีสันจัดจ้านค่ะ ตำแบบไม่ห่วงพริกนะคะ หมดแล้ว แซ่บ
Good food.
ที่บอกอร่อยนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราสองคน <laughs> เดี๋ยวเราสองคนก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Thank you for watching.
โอ้ยเผ็ด
<laughs> สมน้ำหน้า
เผ็ด